ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในแต่ละคืนนั้น นอกจากท่านผู้มีเกียรติจะได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลศพ เป็นจำนวนมากแล้ว ยังได้รับความอนุเคราะห์ อุปถัมภ์อุปถากจากหน่วยงานกลุ่มบุคคลองค์กรต่างๆร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล นะครับรับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลศพ ได้ดีทุกคืนแสดงถึงความมีน้ำใจความเอื้ออาทรความปรารถนาดี ต่อคณะเจ้าภาพเป็นกำลังใจให้กันและกัน และคืนนี้ วันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ได้รับความอนุเคราะห์จากสองเจ้าภาพด้วยกัน ซึ่งประกอบด้วยท่านพันโทไพฑูรย์คุณประนอมภูลพิพัฒน์พร้อมบุตรและธิดา คณะที่สองหลักสูตรเสริมสร้างสันติสุขรุ่นที่ 10 สถาบันพระปกเกล้า ในนามของคณะเจ้าภาพท่านดร.แดนปรีชาขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญจิตอันเป็นกุศลสำหรับกำลังใจของทุกท่านในครั้งนี้ที่ได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำเป็นพลวะปัจจัยอุทิศถึงคุณแม่พเนาว์รอดคงสืบต่อไปในขณะนี้พร้อมแล้วครับ ผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ3ท่านเป็นตัวแทนของเจ้าภาพและผู้เข้าร่วมพิธีในค่ำคืนนี้บำเพ็ญบุญประกอบพิธีบูชาพระรัตนตรัยอย่างท่านบูชาพระพุทธประกอบพิธีบูชาพระธรรมอย่างท่านบูชาพระธรรม และเคารพศพด้านหน้าหีบศพของผู้วายชน ในนามของคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติท่านแรกครับประกอบพิธีบูชาพระรัตนตรัยณท่านบูชาพระพุทธ เรียนเชิญท่านธีรวัฒน์สุดสุขอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้ให้เกียรติในการประกอบพิธีครั้งนี้ครับ ขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านบำเพ็ญกิริยาบุญประนมมือพร้อมๆกันครับนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะไตรสรณะที่ตั้งของพวกเราคนไทยชาวพุทธทั้งสิ้นครับ ผู้เข้าร่วมพิธีน้อมไหว้ ท่านที่สอง ยังท่านบูชาธรรมพอได้รับเกียรติจากท่านพันโทไพฑูรย์พูลพิพัฒน์ประกอบพิธีบูชา พระธรรมยังท่านบูชาพระธรรมในโอกาสนี้ด้วยความเคารพครับผู้เข้าร่วมพิธีได้บำเพ็ญกิริยาบุญนอบน้อมพระธรรมตัวแทนขององค์พระศาสดา 84,000 พระธรรมขันธ์ในโอกาสนี้พร้อมๆกันครับขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญท่านพันโทไพฑูรย์พูลพิพัฒน์ในลำดับถัดไป ลำดับที่3ขอได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ผู้บังคับการกองตรวจราชการ6จเรตำรวจ ได้เคารพศพ นะฮะด้านหน้า ศพของคุณแม่พเนารอดคงในโอกาสนี้ครับ ขอเชิญผู้เข้าร่วมพิธีตั้งจิตอันสงบนิ่งได้ร่วมกันรำลึกถึงคุณงามความดีตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณแม่พเนารอดคงแม้ขณะนี้ท่านจะสถิตยังทิศวิมานใดขอท่านได้รับรู้รับทราบได้มาอนุโมทนาบุญรับผลทักษิณานุปทานต่อจากนี้สืบต่อไป เทอญ เมื่อ ขอบพระคุณอนุโมทนาบุญท่านพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ผู้บังคับการกองตรวจราชการ6จเรตำรวจที่ได้ให้เกียรติแก่เจ้าภาพและผู้เข้าร่วมพิธีครับที่ไปขอเชิญทุกท่านนอบน้อมกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันตามลำดับครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมะสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอเชิญกล่าวนะโมพร้อมกันสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมะเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเช มะ ลำดับถัดไปเรียนเชิญทุกท่านอาราธนาเบญจศีลพร้อมๆกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิอามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต ธัมมาจะโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันทิวรังอะยาจาทะ สันติทะสัตตาปะระชะกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต กุศลา ธรรมา กุศลา เอ กุศ ล เจ นะ ตังอุปันนัง เอ เต อ เว กา เค เอ โต เย วะ ปานันตัสสะ มิ ส มาเย เอ เย เอ ปิอันติปันติยาสมุป นา โร เป โน มา อิอาเม ที่จบลงไปนั้นเป็นการประกอบพิธีธรรมบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพของคุณแม่พเนารอดคง ในทำนองหลวง นะครับได้รับความเมตตาจากท่านพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงได้เมตตาในการนี้ซึ่งการสวดทำนองหลวงนั้นส่วนใหญ่เราก็ทุกท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครคงจะคุ้นชินกันนะครับเป็นดำริของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิ เวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเนินพระ ท่านผู้มีเกียรติครับในลำดับถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสี่ท่านร่วมบำเพ็ญบุญทอดผ้าบังสุกุลบนภูสาโยงบนอาสงดังรายนามต่อไปนี้เป็นตัวแทนของเจ้าภาพและผู้เข้าร่วมพิธีสี่ท่านครับท่านแรกขอได้รับเกียรติจากท่านโอภาสวโรภาสรองอธิบดีอัยการสำนักงาน ต่างประเทศ ท่านที่สอง ท่านนภาทิพย์ ปรีเพชรไพศาลประธานคณะบริหารและผู้อำนวยการอนุบาลฟ้าใส ท่านที่สามท่านอัครเดชกิจบุญเลิศกรรมการผู้จัดการตลาดพูนทรัพย์ปทุมธานี และท่านที่สี่คุณสุวัฒนาชารีงามรองประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยขออนุโมทนาเรียนเชิญทั้งสี่ท่านร่วมบำเพ็ญบุญทอดผ้าบังสุกุลบนภูสายงและบนอาสง ครับเมื่อทั้งสี่ท่านบำเพ็ญบุญเสร็จแล้วเรียนเชิญอย่างที่นั่งคงเดิมครับ ขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญทั้งสี่ท่านในนามของเจ้าภาพ ต่อจากนั้นพระสงฆ์ทั้งสี่รูปจะได้ตั้งพัดขึ้นและพิจารณาทุกท่านร่วมสดับรับฟังพิจารณาครับ อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัญญิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสสโมสุโ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัญจิตวานิโรชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัญจิตวานิโรชันติเตสังโวปัสสโมสุโข
ใน ลำดับถัดไปผู้ช่วยศาสนพิธีกรครับได้ตั้งเครื่องไทยธรรมด้านหน้าอาสน์และขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสี่ท่านได้ร่วมบำเพ็ญบุญถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งสี่รูปบนอาสน์ดังรายนามต่อไปนี้ท่านแรกเรียนเชิญคุณศิวัฒน์แสนทวีสุข ท่านที่สองท่านเรือเอกนาวิกยังคำ ท่านที่สามท่านฐานวัฒน์บวรอนันต์โรจน์รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดระยอง และท่านที่สี่ท่านผู้อำนวยการสมิทธินันท์พงเพื่อนผู้อำนวยการส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลบ้านหนองยางขออนุโมทนาเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ พร้อมน้อมประเคนครับ ขอขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญเรียนเชิญอย่างที่นั่งคงเดิมครับในลำดับถัดไปเจ้าผู้ช่วยศาสนพิธีกร จะได้ตั้งเครื่องไทยจตุปัจจัยไทยธรรมด้านหน้าอาสน์ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสี่ท่าน ร่วมบำเพ็ญบุญในโอกาสนี้นะครับ ท่านแรกเรียนเชิญท่าน กรพัทวีม่วงน้อย อดีตรองอธิบดีกรมโรงงาน ท่านที่สอง เรียนเชิญ ท่านธีรพัฒน์ภูลพิพัฒน์กรรมการบริษัท TMS Engineering ท่านที่สามคุณปรีชาปรีชาชาญเจ้าพนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระโขนง และท่านที่สี่คุณสุจิตจันดาดานขออนุโมทนาเรียนเชิญทั้งสี่ท่านถวายเครื่องปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งสี่รูปบนอาสน์ครับต่างพร้อมน้อมประเคนครับ เมื่อประเคนเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญอย่างที่นั่งของเดิมครับ ค่ำคืนนี้ได้รับความเมตตาธรรมจากพระเถรานุเถระ ได้เป็นขวัญกำลังใจแก่คณะเจ้าภาพโดยเฉพาะท่านพระครูโสภิตปัญญากร ท่านเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง ได้เมตตาทุกค่ำคืน ในโอกาสนี้ ยังได้รับความเมตตาธรรมจากท่านพระมหาฉัตรชัยมูลสาร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ท่านพระชายกลางอภิยาโนประธานกรรมการมูลนิธิสหชาติวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกได้เมตตาในค่ำคืนนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้เกียรติสามท่านน้อมถวายความเคารพในความเมตตาท่านทั้งสามรูปดังต่อไปนี้ครับท่านแรกเรียนเชิญดร.ทวีสิทธิ์อิสระเดชอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่ ท่านที่สองท่านดร.กุศลสุวรรณรัตน์อดีตผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและท่านที่สามคุณเกรียงไกร เลิศบัวบานผู้บริหารเจ้าของบ้านตะวัน ขออนุโมทนาเรียนเชิญในโอกาสนี้น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร ท่านพระมหาฉัตรชัยมูลสารพระชายกลางอภิยาโน และก็น้อมถวายแด่ท่านพระมหากุศลกุศลพัทโท เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง ท่านเจ้าคณะตำบลเชิงเนินวัดป่าประดู่พระอารามหลวงในโอกาสนี้นะครับในลำดับถัดไปเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติครับที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ที่โต๊ะเคียงได้มีเต้าวารีขอท่านได้รับเต้าวารีกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชนคุณแม่พเนารอดคงสืบต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาต่อจากนี้และรับพรตามลำดับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับกราบ อาราธนา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปะกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนโดสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
โย วิวัญชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวันวันตรายโย สุขี ที ฆา ยุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสเน จังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง ติเม อากาติเม ยาติเม ตาสกา จะเม เปตานังทักขินังกาจาโก เป ตตมโนสลังนาหิโล มา วาโส โน วายา วัญญา ปริเทวนา นาทังเป ตานามา นายเอ วันติสันติยาสโย อายัญจะโก ทักขินา อินาสังฆามิสุปฏิทิตาติ คารังตังหิตายา สัทธานาโส อุปกา ปฏิโส ยาติตังโม จะอายังนิทาสิโต เต วันตุเต
เมื่อพระสงฆ์ทั้งสี่รูปบนอาสน์เมตตาประกอบพิธีธรรมบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่พเนารอดคงนอบน้อมเคารพต่อพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกวาระหนึ่งครับสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิธัมโม ธัมมังนะมะสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับสำหรับการบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่พเนารอดคงในค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดรองสุดท้ายสำหรับการตั้งศพบำเพ็ญกุศลท่านดร.แดนปรีชาผู้เป็นบุตรของผู้วายชนพร้อมครอบครัวลูกหลานเครือญาติขอกราบขอบพระคุณกราบนมัสการขอบคุณในความเมตตาธรรมของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงท่านพระมหาชัดชัยมูลสารรองอธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านพระชัยกลางอภิยาโนประธานกรรมการมูลนิธิสหชาติวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ท่านกัลยาณมิตรทุกคน ที่ ตั้งจิตตั้งใจ เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับท่านดร.แดนปรีชาและก็เครือญาติคนในครอบครัวของ คุณแม่พเนารอดคงในค่ำคืนนี้หวังว่าในคืนพรุ่งนี้คืนสุดท้ายสำหรับการตั้งศพบำเพ็ญกุศล คงจะได้รับเกียรติได้รับน้ำใจไมตรีจากทุกท่านได้ดีเช่นนี้ต่อไป และวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน 2565 เป็นวันฌาปนกิจศพนะครับ มีด้วยกันสองภาค ภาคกลางวันเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจะได้มีการประกอบพิธีธรรมสวดพระสงฆ์9รูปสวดพระพุทธมนต์ในการทำบุญ7วัน ต่อจากนั้นเมื่อสวดพระพุทธมนต์ในการทำบุญ7วันเสร็จแล้วจะได้ประกอบพิธีธรรมอีกวาระหนึ่งต่อเนื่องในการสวดมาติกาบังสุกุล และ เจ้าภาพจะได้ถวายภัตตาหารเพื่ออุทิศบุญกุศลแก่ผู้วายชนสืบต่อไป ภาคบ่ายเวลา 15:30 น.ประกอบพิธีบำเพ็ญบุญทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุลด้านหน้าหีบศพบนเมรุเวลา 16 นาฬิกาประกอบพิธีประชุมเพลิงจึงเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบถึงพิธีบำเพ็ญกุศลศพและฌาปนกิจศพคุณแม่พเนารอดคงที่ยังคงเหลืออยู่อีกหนึ่งคืนและอีกหนึ่งวันในโอกาสนี้ นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับในช่วงนี้อาจจะมีการถ่ายภาพของกลุ่มของคณะต่างๆนะครับก็ขอเรียนเชิญครับขอบพระคุณอีกวาระหนึ่งครับเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลศพในค่ำคืนนี้สองคณะท่านพันโทไพฑูรย์คุณประนอมพูลพิพัฒน์พร้อมบุตรและธิดา คณะที่สองหลักสูตรเสริมสร้างสันติสุขรุ่นที่10สถาบันพระปกเกล้าขอขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญขอบุญกุศลที่ท่านตั้งจิตอันครั้งนี้จงมาเป็นพลวะปัจจัยบุญนี้จงเกิดขึ้นและสำเร็จผลไปยังคุณแม่พเนารอดคงสืบต่อไปขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญครับ